ไปเออไปช้า
เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรถไปผ่านไปก่อน
ๆจอดแถวนี้ดีกว่า มาชมธรรมชาติท้องนากันนะคะ วันนี้เจอกับช่องน้องนะจ๊ะ เหมือนเก่าเด้อจ้าเด้อนี่ มันนี่จะนี่มาไทยหน้าเพิ่นว่างนี่เขากำลังงามจ้ะ จ้ะ สวยงามเสียงกบเสียงเขียดร้อง นี่จ้ะ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ฮะ ย้อนแสงหน่อยจ้ะนี่จ้ะ สวยงามเลยจ้ะเนาะเพิ่นวานเขาเนี่ยเพิ่นเฮ็ดรอบที่สามแล้วมั้งนี่เนาะ มีหน้าปีบางหันหน้าปังงวดก่อนเพิ่นก็เกี่ยวไปแล้วก็หน้าปีบางหันเพิ่นก็เกี่ยวแล้วนี่ก็หน้าเป็นหน้าปังอีกจ้ะนี่ จ้ะนี่เขางามงามจ้ะเขาตรงนี้งามเนาะจ้ะนั่นน่ะ หน้าติดถนนเนาะรถแล่นไปแล่นมานี่จ้ะเขาเพิ่นนี่มีปลาบ่น้อนี่น้อนี่น้อ <laughs> งามเนาะจ้ะนี่นะงามงามนี่จ้ะตะเวนกำลังตกดินเนาะ ตะวันกำลังตกดินจ้ะ เออ <laughs> นี่จ้ะธรรมชาติดีจังเลยจ้ะนี่เนาะ น้องพามาชมหน้าเขาหน้าปังบนนะจ๊ะนี่เพิ่นเฮ็ดตลอดจ้ะเกี่ยวแล้วก็เฮ็ดเกี่ยวแล้วก็เฮ็ดจ้ะ มองอันนี้ล่ะมอง ทุ่งนานี่ก็อยู่แถวสระบุรีเด้อจ้ะเด้อออกมาทางใบพัดนี่จ้ะนี่ เป็นของที่เป็นของทหารเพิ่นจะเพิ่นเช่าพื้นที่ทหารเฮ็ดกันจ้ะ เสียงกบเสียงเขียดเนาะ คุณจ้ะตะเวนกำลังตกดิน <laughs> เบิ่งธรรมชาติจ้ะนี่ เบิ่งจั่งซี้แล้วก็คิดฮอดแถวบ้านเนาะคิดฮอดยโสธรเนาะ น้องก็พามาชมวิวเด้อจ้าเด้อชมวิวนี่จ้ะ ออกไปข้างหลังภูเขานั่นก็เป็นค่ายอดิศรจ้ะ จ้ะหม้องตะเวน ไอ้พุ่มภูพุ่มภูเพิ่นก็เข้าไปในเมืองสระบุรีเด้อจ้าเด้อ เราจะมองตะเวนขึ้นพุ่นน่ะ นั่นก็คือเส้นทางเข้าไปในตัวจังหวัดสระบุรีอ่ะ หลังภูเขานี่ก็ไปพุ่นละจ้ะหลังภูเขานี่ก็เป็นของค่ายอดิศรเขายาวไปพุ่นละจ้ะ สวยจ้ะสวย เปลี่ยนบรรยากาศจากกินข้าวเฮ็ดกับข้าวก็มาเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนากันนะคะเนาะ ข้าวกำลังงามจ้ะสงสัยเพิ่นแผ่วๆปุ๋ยใส่เนาะ เขียวแนมแล้วสบายตาดีคักกัน เพิ่นขยันมันก็ได้ขายเนาะเฮ็ด เพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็ไถเฮ็ดใหม่โลดน่ะจ้ะเพิ่นมีน้ำเข้านาเนาะมันก็เลยสบายแหน่จ้ะ จ้ะ ถนนเส้นออกไปทางพุ่นก็ ไปทางซ้ายมือก็สิไปออกไปพุ่นน่ะจ้ะฉะเชิงเทราพุ่นล่ะ ดูกาฝูงกามันไม่รู้จะเห็นไหมเนาะ กล้องมันแพนไม่ถึงมั้งเนาะ กาบินพี่เต็มเลยเนาะ อีกอีกฝั่งตรงข้ามก็เอาหุ่นไล่กามาไล่มันเนาะ จ้ะ
เถียงนาน้อย
เถียงนาน้อยจ้ะ ทุ่งทุ่งนี้ก็เพิ่งจะหว่านนะจ๊ะน้อยจ้ะเนาะนี่ เดี๋ยวเขาคงมาปล่อยน้ำเข้าจ้ะ มาชมวิวธรรมชาตินะจ๊ะเนาะช่วงนี้ก็ โควิดกำลังหนักหน้าขึ้นเหมือนกันเนาะก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อไปตรงไหนก็ขอให้ระวังนะคะ การ์ดจะตกนะ ขนาดเดี๋ยวนี้ฉีดยากันสองคนละสามสี่เข็มบางครั้งบางคนฉีดสี่เข็มก็ยังติดเลยเนาะตัวใหม่โควิดเลยจ้ะ วันนี้น้องก็เลยพามาสูดอากาศบริสุทธิ์จ้ะตามทุ่งนาเลยจ้ะ คิดถึงบ้านเนาะ เริ่มมืดแล้วจ้ะ <laughs> มาชมวิวธรรมชาติเลยจ้ะ เสียงกบเสียงเขียดร้องสนั่นเลย <laughs> ออกมาสูดบรรยากาศธรรมชาติจ้ะเพราะว่าเรา ไปไหนมาไหนไปในตัวเมืองก็ มันก็ต้องระวังเนาะก็เลยมาเดินทุ่งนาดีกว่า <laughs> นาตรงนี้ก็พื้นที่ก็เป็นของทหารกันนะคะเพราะว่า ชาวบ้านเขาก็มา เช่าเช่าหลวงทำเนาะทำนา ก็ ใครขยันก็ได้ทำทำทั้งปีจ้ะเพราะว่าหลัง ก่อนจะถึงภูเขามันมีน้ำจะมีน้ำให้สูบก็มาใส่นาอยู่จ้ะ ก็ถือว่าได้ทำหลายรอบเนาะ จ้ะ นี่จ้ะ งามๆอยู่ เขาเพิ่งเกี่ยวไปไม่นานเนี่ยก็หว่านเขาทุ่งนี้เขาเพิ่งจะเกี่ยวก่อนที่ที่หว่านข้างหลังเนี่ยจ้ะก็มันก็จะงามก่อนกันนะ จ้ะ สวยเนาะธรรมชาติเนาะ นี่จ้ะ
ดอกดาวเรือง
มองดอกหญ้าสวยๆเนาะนี่เนาะ <laughs> เห็นแล้วก็ชื่นใจทำให้คิดถึงบ้านนะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้ก็คงยังไม่ได้ไปหรอกบ้านเพราะว่า โควิดมันรู้สึกจะมีแต่เดินหนักหน้าไม่ใช่ว่าจะเบาลงนะจ๊ะเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆ อ่าที่อยู่ทั่วโลกทั่วไทยแล้วก็ทุกที่ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเนาะ ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะ อ่า ไปไหนมาไหนก็ระวังนะคะเนาะไม่ไม่ว่าตรงไหนมันก็ไม่ปลอดภัยทั้งนั้นแหละเนาะ ก็เหมือนน้องพูดอะถึงเราจะอยู่แต่ในบ้านน่ะถ้าคนในบ้านเราต้องไปทำงานทำการมันก็เป็นสุ่มเสี่ยงเหมือนกันหมดเนาะก็มีทางเดียวที่เราต้องระวังนะคะเพราะว่า คนเรามันก็ต้องออกไปทำมาหากินเนาะ ไปทำงานทำการนะจ๊ะ อย่างนั้นคลิปนี้น้องก็จะขอจบไว้แค่นี้นะคะพามาชมท้องทุ่งมารับอากาศบริสุทธิ์จ้ะ นี่จ้ะสวยๆจ้ะ ที่ไปตัด อย่างนั้นวันนี้น้องก็คงจบคลิปเท่านี้นะคะพามาชมทุ่งจ้ะ เอาความสบายใจเนาะ <laughs> ได้พามาชมทุ่งนาข้าวเขียวๆจะมารับบรรยไปบรรยากาศบริสุทธิ์นะเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ภูเขางามๆเนี่ยจ้ะ ก็ขอให้ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องหน่อยนะจ๊ะวันนี้พามาชมทุ่งนาจ้ะ นี้อ่า อ่า ออกมาชมต้องใช้คำว่าออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะ อย่างนั้นน้องก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ